I'm walking alone, the streets are empty. The only thing
ขนมจีนซาวน้ำปลาร้ากินกับไข่ยางมะตูมแซ่บๆค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราไปทานกันเลยนะคะ นี่ค่ะ น่าทานไหมคะ เดี๋ยวไปทานกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็มาพ้อกับนางลิกันทรลักษ์คนผู้หายคือเก่าค่ะนางลิก็ขอขอบคุณพี่ๆเนาะค่ะที่เข้ามาเป็นกำลังแรงใจให้นางลินางลิฝากกดไลค์ฝากกดแชร์กด Subscribe เสียงดังๆด้วยค่ะมานิ่งมานองมานิ่งมานองมานิ่งมานองเสียงดังๆค่ะมื้อนี้นางลิก็มีเมนูนำเสนอ ขนมจีนซาวน้ำปลาแดกเนาะค่ะนี่น้ำปลาแดกหรือว่าน้ำปลาร้าของเราเองเราก็ตำเองนะคะนี่ค่ะ สีสันกินกับไข่ยางมะตูมแซ่บๆคือเก่าค่ะพี่ๆนี่ค่ะ สีสันตาแสบไหมค่ะ กินแบบง่ายๆเนาะค่ะ เมนูง่ายๆเวลาหิวเนาะค่ะนี่ค่ะกายาเบาไล่ยายหางมากินเลยค่ะ พี่ๆดูย่างไข่ยางมะตูมของนางลินี่ค่ะ สีสันไข่ยางมะตูมแซ่บคือเก่าค่ะ เดี๋ยวเรากลับมาลองจากไข่ยางมะตูมก่อนนะคะพี่ๆนี่ค่ะ กินกับมือก็ได้ค่ะแซ่บๆเหนียวติดแขวเลยค่ะเผ็ดค่ะ ขนมจีนซาวน้ำปลาแดกแซ่บๆกินกับผักคือเก่าค่ะนี่ผักกับสลัดค่ะแซ่บมากค่ะห่อสลัดนะคะไข่ยางมะตูมค่ะพี่ๆต้มไข่ยางมะตูม3หน่วยค่ะ ไข่เป็ดนะคะ นี่ค่ะ คำใหญ่มาก แซ่บมากค่ะ กินกับผักนะคะ ขนมจีนซาวน้ำปลาแดก ปลาร้าต้มค่ะ เสียงดังเลยด้วยค่ะ บ่ได้ไปตลาดเลยได้กินแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะพี่ๆไข่ยางมะตูม อร่อยมากค่ะ แซ่บมาก เข้ากันมากเลยค่ะ เผ็ดค่ะพี่ๆอันนี้กำลังเหนียวเลยค่ะ เดี๋ยวกินกับขนมจีนนะคะ เอาใส่ไปเลยค่ะพี่ๆนี่ค่ะ สุดยอดมากค่ะ อร่อยมากค่ะ ไข่ค่ะ กินผสมกันกับ นี่ค่ะน้ำยืดๆ แซ่บคือเก่าค่ะ ก็ผักเนาะ แซ่บมาก นี่ค่ะ นี่ค่ะพี่ๆ แซ่บมากค่ะ นางลิกับสิลำล่าเลยเด้อค่ะนางลิก็ขอขอบคุณพี่ๆนะคะที่เข้ามาเป็นกำลังแรงใจให้นางลินางลิฝากกดไลค์ฝากกดแชร์กดซับตะไคร้เสียงดังๆคือเก่าค่ะมานิ่งมาน้องมานิ่งมาน้องมานิ่งมาน้องเสียงดังๆเลยค่ะขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย